หลังจาก Honkai Star Rail ปล่อยคลิปตัวอย่างใหม่ patch สามจุดห้า ไปได้แค่วันเดียว ทางเกมก็ได้ปล่อยตัวละครใหม่ patch สามจุดหก ตัวแรกมาต่อเลย ซึ่งเธอคนนั้นคือ Evernight หรือน้องมีนาร่างใหม่นั่นเอง อาคันตุกะเร้นลับ Evernight หนึ่งในเขตแดนความทรงจำที่ตัดขาดจากโลก แสงเทียนสะท้อนวันวานได้ดับลงอย่างเงียบงันท่ามกลางม่านหมอก Evernight บุตรแห่งความทรงจำผู้เกิดจากเงา ผู้สืบสายโลหิตทองที่ซ่อนเร้นเชื้อไฟแห่งกาลเวลา จงก่อคลื่นแห่งการลืมเลือน เพื่อปกปักความปรารถนาของผู้ที่อยู่ในกระจก นี่คือหนึ่งในบทบรรยายของตัวละครที่เกมได้บอกไว้ แหมแค่เห็นน้องมีนาผมก็แทบอดใจรอเล่น patch ใหม่ไม่ไหวแล้ว ใครที่เป็นสาวกน้องมีนาบอกเลยว่าห้ามพลาด แต่สิ่งที่น่าสนใจยังมีอีกสองอย่างคือ หนึ่ง เธอมาจากไหนและใครคือคนที่ตั้งชื่อของเธอ เพราะหนึ่งในบทบรรยายของตัวละครได้กล่าวอีกว่า เดือนที่สามของแอมโฟเรียสเป็นช่วงเวลาเฉพาะของม่านราตรีนิรันดร์งั้นก็ใช้ชื่อ Evernight มาเรียกร่างจำแลงที่เป็นเงาของเธอคนนั้นก็แล้วกัน ส่วนที่สองคือในคลิปตัวอย่าง patch สามจุดห้า ยังมีตัวละครที่ได้ร่างใหม่นั่นคือตานเหิง หรือว่าตัวละครใหม่ตัวต่อไปคือ